โอ้ เรื่องผ้าขาวม้า พี่น้องเอ้ย มันมีประโยชน์หลายอย่าง เว้า แฮ่งเว้าแฮ่งหลายประโยชน์มัน ไปไฮ่ไปนาครับพี่น้อง ไปท่งไปท่า มัดแอวใส่ห่อข้าวไป ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ มัดแอวใส่ห่อข้าวไป มัดแอวใส่ห่อข้าวไปลงฮอดไฮ่ฮอดนาแล้ว ฮอดท่งฮอดท่าแล้วก็ ฮอดยามกินก็เปิดออก ผ้ากางนี่ลงนี่ปูลงก็นั่งกินข้าวได้ ข้าวแล้วเซามีแฮงแล้วก็ปูนอนอีก ประโยชน์ของมันหลายอย่าง ไปพ้อสิ่งพ้อของ ไปพ้อหมากไม้หมากไหล ใส่ผ้าขาวม้าไหล ไปพ้อเห็ดพ้อหาว บ่มีแนวใส่เนาะ ไม่มีอะไรจะใส่ หาหยังก็บ่มี ก็ผ้าขาวม้านี่แหล้ว ได้โซนหนึ่งก็สิได้น้อยเด้อ นี่ มัดเป็นตรงดีๆ มัดจั่งซี้นี่ ใส่นี่ โอ้ย ยั่วมานี่ นี่ตาหนึ่งหมดต้นนี่ เต็มนี่ ขาวม้า ประโยชน์มากมาย เป็นอัน ประโยชน์อันนั้น เป็นอันนั้น บักอย่างหลายผ้าขาวม้า ไปเล่นแส้เล่นสาว ผูกใส่แอวไปจั่งซี้ เล่นแส้เล่นสาว บัดหาไปอยู่สองตัว บัดหาอยู่นำพุ่มไม้พุ่มไหล อยากเหน็บแอวเหน็บ อยากจึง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 จั่งซี้ก็ปูลงพี่น้อง พอหลังบ่ พอมันบ่เปื้อนดิน สารพัดโลด สมัยเป็นเด็กน้อยเด้ สมัยน้อยไปโรงเรียนนี่บ่ได้เฮ็ดการบ้าน ย้านครูตี มัดจั่งซี้แหล้วน้อง นุ่งจั่งซี้เลยนี่ นุ่งแล้วก็เหน็บกระเตี่ยว อ่อนจ้อนดีๆ ก็ใส่กางเกงสวมเข้า เกงนักเรียนสวมเข้าปุ้งแน่น ยางเชือกมัดข้างนั้นเชือกมัดข้างนี้ ไปฮอดครูก็เอิ้นไปหน้าชั้นก็แสนำบ่ซะ เฮ็ดจั่งใดตีดังมุบมุบอยู่เนาะ แกะอันนี่ล่ะ เป็นเกาะแส้ครูได้ ไปอาบมุงอาบน้ำก็ดี เช็ดเนื้อเช็ดตัว ยามเด็กสมัยก่อนนี่ เฮ็ดแป้งนอนแป้งนอนหยัง ขนมเส้นขนมหยังก็ผ้าขาวม้านี่ก็ได้คือกัน หลายแนว เว้าสามมื้อก็บ่เบิดเรื่องผ้าขาวม้านี่ อเนกประสงค์ สารพัดประโยชน์ สารพัดประโยชน์ เบิดแต่แนวสิใช้ผ้าผืนเดียวนี่ คนเฮาคือกัน เขาบอก คนเฮาถ้าทำโตให้เปรียบคือจั่งผ้าขาวม้านี่ เป็นคนสารพัดประโยชน์ มีความสามารถรอบด้าน หรือมีคุณภาพ สามารถใช้กับงานใดก็ได้ ให้ใช้ไปไสก็บ่หื้อ ขนาดนอนปูใส่ดิน เขานอนเต็งใส่ปานใดก็ยังบ่หื้อ ผ้าขาวม้า สารพัดประโยชน์พี่น้อง เห็นว่ามันเป็นมูลมังสังขยาเนาะพี่น้อง ตั้งแต่เดิมแต่ก่อนมา พ่อแม่เพิ่นพาใช้ เป็นบ้านเป็นเมืองมาก็มีผ้าขาวม้านี่ล่ะ นุ่ง สมัยก่อนบ่มีเสื้อแฟชั่นจั่งซี้ก็นุ่งผ้าขาวม้าไป บุญไปไสก็ได้ ไปบ้านใต้บ้านเหนือก็นุ่งไป ผู้เฒ่าก็นุ่งจ๊อกๆ ไป ถือมีดตอกจักหน่อยก็เหลาตอก ผ้าขาวม้า กางเกงในบ่ได้นุ่งจั่งซี้ก็ยกขาขึ้นแหน่ก็เหลี่ยมแมบโลด ลูกหลานก็ท้วงอยู่แท้ ของอิหยังพ่อใหญ่ อ้าย ให้ลูกให้หลาน นี่แหละครับ ผ้าขาวม้านี่ล่ะ ขาดบ่ได้ แต่ละเฮือน คันไปถามเบิ่งเฮือนใดคือขาดผ้าขาวม้าได้ เป็นวัตถุชนิดหนึ่งที่ปัจจัย เป็นปัจจัยชนิดหนึ่งที่แต่ละบ้าน แต่ละเฮือน แต่ละคนขาดบ่ได้ คือผ้าขาวม้า